สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู พระปิดตาครับสืบเนื่องมาจากวัน เสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะครับได้ไปเดิน งานประกวดพระครับ ก็พอดีได้พระปิดตามา2องค์หนึ่งในนั้นก็เป็นพระปิดตา องค์นี้ครับพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกตามประวัติบอกว่า ท่านมรณภาพปี 2493 นะครับ แต่ว่าประวัติการ สร้างพระไม่ได้บอกไว้เนาะฉะนั้น พระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ย น่าจะสร้างก่อนนะฮะ ปี 2463 นะครับเนื่องจากปี 2463 เป็นปีที่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกมรณภาพนะครับ อยู่ในมือผมนี่เป็นพระปิดตา พิมพ์เสียนแหลมหลวงพ่อทานะครับ คลิปที่แล้วได้บอกว่า เขามีตะเข็บอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรอยเลื่อยตะเข็บแล้วก็มีรอยเลื่อยเอาเนื้อเกินออก หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกตามในหนังสือที่อ่านมาบอกว่าเป็นพระปั้นหุ่นเทียนนะฮะปั้นหุ่นเทียน ฉะนั้นพระปั้นหุ่นเทียนจะไม่มีตะเข็บข้างเนาะ แต่ ผมเคยอ่านในหนังสือสมัยเก่าเขาบอกว่าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ย ก็สร้างแบบพิมพ์ประกบเหมือนกัน แต่ เอาพระของ เกจิอาจารย์ดังๆเอา มาถอดพิมพ์นะครับเช่นหลวงพ่อทับวัดทองเนาะ ผมก็เห็นองค์หนึ่งเหมือนกันนะที่เป็นหลวงพ่อทับวัดทองที่หลวงพ่อทาท่านเอามาถอดพิมพ์นะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับท่านเอาพระของตัวเองมาถอดพิมพ์นะครับ เอาพระของตัวเองมาถอดพิมพ์ก็เลยปรากฏมีครีบอยู่ตรงนี้ พระถอดพิมพ์ของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ทุกวันนี้รู้สึกว่า จะมีคนรู้จักน้อยแล้วก็ไม่มีคนเล่นเลยนะครับ อยู่ในมือของผมอย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับแต่ผมสงสัยว่าทำไมมีครีบอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือวัดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ย ตามประวัติอีกสายหนึ่งเขาบอกว่า ท่านได้ ถอดพิมพ์ พระเกจิอาจารย์ดังๆสมัยนั้นอย่างหลวงพ่อทับนะครับอย่างที่บอกไปแล้วอยู่ในมือผมเนี่ยเป็นพิมพ์ พระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมของท่านเองแต่ คาดว่าท่านน่าจะเอาพระของท่านมาถอดพิมพ์ด้วยเหมือนกันนะครับแบบนี้ พระอยู่ในมือผมนี่เป็นพระแท้ทันแล้วก็ดูง่ายนะครับแต่เป็นพระถอดพิมพ์ซึ่งพระลักษณะแบบนี้ ทุกวันนี้จะไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้ว คนส่วนใหญ่ก็รู้จักแต่พระที่ ปั้นลอยองค์นะครับ ก็คือ มีหุ่นเทียนแล้วก็ เอาเทียนมาขึงเป็นเส้นเทียนแล้วก็ เอาไปแปะเป็นยันต่างๆนะครับ ส่วนในมือของผมนี่เป็นพระหล่อแบบเบ้าประกบก็คือถอดพิมพ์มาจากพระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมเลยนะครับผม เมื่อวานนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกทำไมมีครีบนะครับปกติผมดูในหนังสือมันจะไม่มีครีบนะครับ พอนึกย้อนไปย้อนมาดีๆก็จะมีประวัติอีกสายหนึ่งว่าหลวงพ่อทาท่านได้ถอดพิมพ์ พระบางส่วนเอาไว้นะครับแต่ส่วนพระที่พระถอดพิมพ์ของท่านทุกวันนี้จะไม่มีคนรู้จักนะครับ แล้วของแกเยอะมากเลยครับเมื่อ คลิปที่แล้วที่ผมไปเดินตลาดงานประกวดมาก็ เจอพระพิมพ์เดียวกันเนี่ย เยอะเลย 4-5 องค์เลยเนาะ แต่มีองค์นี้หลุดมาแค่องค์เดียวเนาะ 4-5 องค์นี่ ขนาดที่ผมไม่ได้สังเกตด้วยนะ ไม่ได้สังเกตด้วยว่ามีพระพิมพ์นี้พิมพ์นี้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยขนาดเดินผ่านตายังเจอ 4-5 องค์นะครับ พระแท้ดูง่ายครับในมือผมเนี่ยครับ แท้ทันนะครับ แต่ว่า คนเล่นพระทุกวันนี้น่าจะ ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่กัน เล่นตามในหนังสือกันหมดเนาะ ส่วนพระแบบนี้ก็จะ มีคนรู้น้อยแล้วก็ ค่อยๆลืมเลือนกันไปนะครับแบบนี้ น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย สำหรับพระแท้ๆ อีกชุดหนึ่งของหลวงพ่อทานะครับ แท้ดูง่ายนะครับแท้ตาเปล่าเลยครับเพียงแต่ว่าแปลกตาตรงที่มีครีบเป็นเบ้าประกบแค่นั้นเอง ครับผม ลักษณะทั่วไปของ พระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยลักษณะของ พระทั่วไปก็จะไม่ลึก เส้นเทียนที่คึงมาแปะก็จะแบบตื้นๆเบลอๆนะครับ ซอกแขนซอกขาซอกคออะไรเนี่ย จะตื้นๆไม่คมชัดเหมือน พระ ที่ท่านทำเป็นรอยองค์นะครับ ซึ่งพระหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกที่เอา พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองมาถอดพิมพ์ของผมก็เจอองค์หนึ่งเหมือนกันไอ้พิมพ์นั้นก็มีเก๊เยอะมากเหมือนกันนะครับเก๊เยอะมากเหมือนกัน ก็คาดว่า พระลักษณะแบบนี้มีการเก๊ที่เหมือน ในวงการก็เลย เล่นยากแล้วก็ไม่ค่อยเล่นกันก็ สุดท้ายก็พากันลืมเลือนไปนะครับ ลืมเลือนกันไป คนรู้จักก็มีน้อยลงครับทุกวันนี้ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เนื้อหาถึงยุคถึงสมัยเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักเนาะ พระถอดพิมพ์หลวงพ่อทา ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับพระที่ น่าจะเป็น ข้อถกเถียงกันในวงการอีกชุดหนึ่งของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ